นี่ก็คือ
สำรับติง สวัสดีค่ะพวกเราสำรับติงอยู่กับเราในรายการมื้อนี้
สำ มื้อนี้ React
รีแอค
พี่ฟ้าครับ
พี่วิวครับ
ปีใหม่จ้า
อ่ะวันนี้นะจ๊ะเป็นเพลงใหม่ของพ่อหนุ่มหน้ามนคน
เย้
มนจริง
หล่อ
คนใต้
ไหม
คนใต้นั่นก็คือนนทนนท์นั่นเองนะจ๊ะ
ย
ใช่นะ
กับ
า
จ๊ะ
เพลงที่มีชื่อว่า
คลั่งเธอ
ครั่งเธอโอ้
เพลงรักเพลงรัก
ย ครั่งเธอ ก็ก็พ่อหนุ่มข้างรักก็ต้องแบบ
ออกเพลงรักบ้างอะไรบ้างไง
กลัวฟังแล้วอยากมีแฟนอะ
เอ้าเราอยู่แล้ว
โอเคไม่ดูว่าเราโสดเราโสดนะคะ
อย่าพูดดังเดี๋ยวเขารู้ว่าเราแบบ
เราโสดเหรอ เอาไปดูไปดู
ไม่ฟังก็อยากมีแฟน
อ่ะไป Dopamine ว้าย
มูดนี้นนทนนท์จริงๆ
ไม่ใช่เพราะฉันเองอยากมีคนสบตา
ตายแล้วกูได้กลิ่นของคนข้างรัก
อิจฉาใครที่เขารักกัน รักแล้วทำไมไม่ค่อยเป็นตัวเองแบบนั้น
อื้อหือ
กูหลับตาฟังดีกว่ากูเห็นความหล่อเขากูฟังเพลงไม่รู้เรื่อง
บอกจะไม่เข้าใจ
เฮ้ย
ด้วยซ้ำไป แต่เหมือนว่า
โอ้ยคนนี้
อ๋อหลินไหม
เธอนั้นทำบางอย่างกับหัวใจ ทำให้ฉันต้องกลายมาเป็นแบบนี้ ได้มาเห็นบางอย่างที่ไม่เคยเห็นและได้รู้สึกแบบที่ไม่เคยเป็นเพราะเธอเพราะเธอคนนี้ ไม่ได้คลั่งรัก แต่ฉันว่าฉันคลั่งไคล้เธอ เธอเชื่อไหมได้เป็นอะไรที่ฉันไม่เคยพบเจอ
เออหลินจริงด้วย
อืม
เรื่องที่ฉันนั้นยังไม่เคยได้เข้าใจ Because of you ไม่ได้คลั่งรั
แล้วไม่วาเลนไทน์ไปออฟฟิศแล้วอะ
กเป็นแบบนี้เพราะเธอคนเดียวรู้ไหม ให้มันตัวเองก็ยังไม่ไหว
โอ้สูงอีกแล้ว
โอ้
ก็ฉันไม่ได้คลั่งรักแต่คลั่ง
ยใครร้องตามได้วะเนี่ย
แฟนคลับคนนั้น
เธ
ต้องปีนอะไรกันวะ
แฟนคลับคนนั้นและเพื่อนคนนั้น
อ Oh, I'm crazy for you
เขาสวยมากเลยอ่ะเขาสวย
crazy for you
เท่มากเลยคนนี้
I'm crazy for you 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 ฟังเพลง
ทำไมมันเป็นสิ่งเหลือง
มันคือการ
รักก็คิดว่าเป็นของ
ๆวน
วนปะ
เธอ
ลูปเหรอ
คิดถึงทำอย่างไรตอนที่เราไม่
คลั่งเธอ
คลั่งแบบไปไหนไม่ได้
เจอ แล้วยังคนเดียวคู่เราคนเดียวแค่
โอ้ต้อง
โอ้โหเสียง
นึกถึงเรื่องราวของเธอ
เสียงต่ำๆอ่ะ
อืม
มาพัดเทียบอบิด
เสียงโคตรเซ็กซี่เลยอะ
แบบ ไม่ใช่ตัวฉันเลยสักนิดเหมือนใส่ฟิลเตอร์สีชมพู Whatever I would do แต่เหมือนว่าเธอนั้นทำบาง
น่ะ
วน
อย่าง
วนอีกแล้ว
จริงด้วย
หัวใจ ทำให้ฉันต้องกลายมาเป็นแบบนี้
สวยป่ะ
อืม
ได้มาเห็นบางอย่างที่ไม่เคยเห็นและได้รู้สึกแบบที่ไม่เคยเป็นเพราะเธอ เพราะเธอคนนี้ ไม่ได้คลั่งรัก แต่ฉันฉันคลั่งไคล้เธอ เธอเชื่อไหมในเป็นอะไรที่ฉันไม่เคยพบเจอเรื่องที่ฉันนั้นยังไม่เคยได้เข้าใจ
โหเขาเสียงเป็นเอกลักษณ์มากเลยเนาะ
Because of you ไม่ได้คลั่งรั
สูงสูง สูง
อย่าท้าเขาเดี๋ยวเขาขึ้นมาเนี่ย
ก แบบนี้ว่าเธอคนเดียวรู้ไหม
ปีนอะไรก็ลองตามให้ได้แล้วนะถนนตอนเนี้ย
โอ้
ให้มันดูเองก็ยังไม่ไหว
ขอโทษ
ก็ฉันไม่ได้คลั่งรักแต่คลั่งเธอ
ขอโทษที่ช้า
โตแล้วอะ เขาโตนานแล้วนะ โตมานานแล้วอะ
โอ้ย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  เซอร์ไพรส์เหรอ
ใจฉันมันเหมือนกับหายไปไหนไม่รู้ I'm crazy crazy over you
โตไปไหน
คลั่งรัก แต่ฉันฉันคลั่งไคล้เธอ
ไม่ค่อยเห็นพี่นนท์แบบข้างรักแบบ
เธอเชื่อไหมในเป็นอะไรที่ฉันไม่เคยพบเจอเรื่องที่ฉันนั้นยังไม่เคยได้เข้าใจ
เขาถ่าย เอ็ม วี สไตล์แบบ long take อะ
Because of you
อันนี้คือ long take
อืม
ใช
เลย
่
เก่งมาก
มันก็เลยดูมันก็เลยดูเป็นแบบนี้มันคือ
โคตรเก่ง
long take
เหนื่อยมาก long take อะ
dolly วนไปเรื่อยๆใช่ผิดถ่ายใหม่
เราห้ามผิดอ่ะ เนื้อหาไปหมดเลยอ่ะ
พวกหลังกล้องอะเหนื่อย
เราต้องหลบกล้องกันสะบัดเลยนะ
ใช่
ก็ฉันไม่ได้คลั่งรัก
มุดแล้วมุดอีก
เนี่ยลินอะวิ่งเปิดประตู
เราต้องเข้ามาแบบสวยทุกครั้งอะ
สวยอะดูดิ
เข้าใจปะเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสวย ทุกครั้งที่เปิดประตู
จริงๆแล้วเขาไม่ใช่แฟนเรานะ ใช่ปะ
ใช่
โอ้ย
เห็นไหมเขาดูแบบไม่ค่อยเห็นพี่นนท์แบบนี้อ่ะ ตั้งแต่เต้นรำเมื่อกี้แล้วว่า
อีบ้า
อืม
คลั่งรักเกิ
จริงสมชื่อเพลง
น ไม่ได้คลั่งรัก
ข้างเธ
ข้างเธอโอ๊
คลั่งไคล้เธอ
อ
ย อะ
อ่ะจบไปแล้วนะคะคลั่งเธอนะคะนนทนนท์โอ้
อืม อ่า
my god
อย่า
คลั่งจริงแค่ฟังก็ปวดปวดแก้มแล้วนะ
ข้างจริง
จริง
เออมันดีมากเลยอะ
ฟินนะไม่คือน่ารักไอ้มีน่ารักมากแล้วก็แบบ
ใช่มีน่ารัก
แล้ว
ว่าความ
มาก
ถ่ายยากมากนะ
หมายมัน ใช่คือในฐานะที่เคยถ่ายแบบเนี้ยมาก่อนการถ่ายแบบเนี้ยมัน
อืม
มันยากมากเราต้องจำคิวให้ได้ว่ากล้องจะไปตรงไหนตรงไหนต่อใช่ปะแล้ว
อืม
เราก็ต้องหลบกล้องด้วย
แล้วเราต้องหลบกล้องทีมทีมที่เป็นแบบว่าหลังกล้องอะพวกทีมงานอะอย่างตากล้องบางทีอะไม่แน่ใจว่ากองนี้มีเอ่อ
ทีมงาน
support camera หรือเปล่าคือมันต้องคอยดูว่าข้างหลังจะมีอะไรข้างหลังจะเจอใครแล้วก็คนปล่อยคิวก็ต้องจำให้ได้ว่าจะไปตรงไหนตรงไหนต่อแล้วก็คอยเตือนกันอะไรแบบเนี้ยคือแบบ
อืม
ยากอะ
การถ่ายแบบเนี้ยยากมากแล้วการที่กล้องฟุบฟับเร็วขนาดเนี้ยคือต้องเป๊ะมาก
โปร
จริง
ใช
มาก
ต้อ่ง
มันคือการถ่าย
อืม
professional อ่ะ
การถ่าย one take หรือ long take นะทุกคนคือการกด record ครั้งเดียวแล้วก็
ถ่ายไป
ปิดครั้งเดียว
ใช่แล้วก็ถ่ายไป
เลย
ใช่เปิด
เลย
แล้วถ้าผิดก็คือถ่ายใหม่ทั้งหมด
ปิดครั้งเดียว ใช่
ซึ่งอันเนี้ยด้วยความที่เป็น เอ็ม วี เนาะเพลงมันก็จะต้องเหมือนฉากนี้ต้องเป็นท่อนนี้ต้องเป็นแบบ
อืม ใช
ใช่
่
นี้เท่านั้น อย่างตอนเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยใช่ต้องจำคิวได้น่าจะถ่ายหลายรอบอยู่อะ
คือต้องจำคิวได้อ่ะ นนทนนท์
สุดยอดมาก
เสียงอ่ะคือพี่นนท์อ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเสียงเขามีเอกลักษณ์มากๆอะไรเงี้ย
ใช
อืม
เวลาเขาร้องเพลง่เศร้าอ่ะ มันจะเศร้ามาก
อืม
แต่พอเขาร้องเพลงรักอ่ะ
หืม
เขินน่ะ
เธอ คลั่งรักอะเพราะว่าเสียงเขาอะโรแมนติกอะ
ถ่ายทอดอารมณ์ได้ดี เออใช่เสียงโร
ใช่
เสียงเขาโรแมนติก
แมนติก
คือฟังยังไงก็รู้ว่าเป็นนนทนนท์ร้องอะ
อืม
อืม
ถ้าเขาไม่บิดเสียงตัวเองโอ้ย
เรา
ข้างเธอ เอา
แต่ที่ที่รู้ๆอะชาว
เอา
cover ทั้งหลาย
ทำไมจ๊ะ
อ๋อใช่ยากอีกแหละ
ยากแล้ว ก็ดู high note เขา
แล้วเขาเขาขึ้นชื่อเรื่องวางยา เขาเรียกว่าการวางยาแบบว่าการร้องแบบที่เป็นนนทนนท์จะเลียนแบบได้ยาก
ใช่ ใช่ อืม
ลองดูลองดูเจมีไนน์
เออ <laughs> ซึ่งเพลงนี้ก็คือคนเดิมค่ะพี่แอม
ใช
อ่าตล
เหมือนเดิมเพลงข้าง
่
อดไป
รักอ่ะ
คือพี่แอมได้หมดเลยอ่ะ
ครบจบในพี่แอม
จริง
อืม
จริง
เก่งมากจริงๆ
เก่ง
แล้วเพลงแบบว่าติดหูมากไม่ได้ครั้งรัก
เออ
แต่ฉันนั้นครั้งใครเธอ
ได้เลย
โอ้ ดี เอ็ม วี ก็สวยแล้ว mood ดีมากเลยอะ
อ่าใช่ มูดดีความหมายดี
mood ดูแบบเป็น feel แบบว่าในบาร์แบบ
เออใช่เป็นในบาร์เป็นนั่งหล่อๆสวยๆ
ใช่ ร้านอาหาร
เออแต่เป็นร้านอาหาร เพราะว่ามันตอนเช้า
อุ้ยแล้วมันมีทั้งเช้าทั้งดึกด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เซอร์ไพรส์เวอร์โอ้ยตายแล้ว
เก่งอ่ะ จริง ก็ไม่อะไรนะนนทนนท์ก็สิบวันล้านหนึ่งอะ
ก็ก็พี่นนท์
อืม
แต่แต่ว่าทำไมรีบออกเพลงรักนะคะ คือคือคือให้ฟังให้ฟังตอนไหน
เพราะว่าเดี๋ยววันวาเลนไทน์จะออกเพลงขม
อ๋อ ช่วงหน้าฝนออกเพลงเพลงขมกันออกเพลงรัก
ใช่ใช่สวน เดี๋ยวเขาจะได้มีหลากหลายแนวให้ฟังไง
อ๋อ
เขาคิดมาแล้ว
ธนูนะเนาะ
อ่าเห็นไหมอันนี้เดาไว้ อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะ ไปฟังกันได้นะคะ ที่ช่อง
Love is
Love is
อาเป็นช่องของค่ายนี้เลย
นะค่ะอ่า
ฝากไว้ด้วย ไปปั่นวิวกันนะจ๊ะ ก็อ่ะสำหรับติ่งไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กด
กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กด
กระดิ่ง
กระดิ่ง
มื้อหน้าสำหรับติ่งจะเอาอะไรมาเสิร์ฟก็ติดตามชมจ้า วันนี้ไปแล้วจ้า
yeah.
บ๊ายบาย